ส่วนอีกกรณีนะคะที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงกลางดึกของ 10 พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะวันเสาร์เนี่ยที่มี คุณผู้ชายอายุ 29 ปีนะคะคุณธนกฤษปิ่นวิเศษเป็นชาวจังหวัดอ่างทองไปถูกกาดกปปส.ทำร้ายร่างกายได้รับบาดเจ็บนะคะขณะที่ขับรถผ่านถนนพหลโยธินหน้าช่อง 5 มาพร้อมกับภรรยาด้วยนะคะตัวของภรรยาเนี่ยได้ไปแจ้งความเอาไว้แล้วแล้วก็อธิบายแบบนี้นะคะว่าขับรถผ่านตรงช่อง 5 ฝนตกหนักนะไปเฉี่ยวกรวยยางที่กาดกปปสเนี่ยนำมาตั้งเอาไว้นะคะแล้วก็บอกให้สามีว่าจอดรถลงไปขอโทษแต่ก็ปรากฏว่าถูกกาดกปปสเนี่ยทำร้ายร่างกายโดยใช้อาวุธมีดแทงนะคะ แล้วก็ในที่สุดจะต้องนำตัวไปรักษาที่โรงพยาบาล ก็ทางด้านของผู้อำนวยการโรงพยาบาลราชวิถีก็บอกว่าผู้บาดเจ็บเนี่ย ถูกอาวุธมีดแทงเข้าที่หน้าอกขวานะคะก็เลยจะต้องส่งไปห้องผ่าตัดแล้วก็ยังมีอาการฉีกของตับกระเพาะแล้วก็กระบังลมด้วยนะคะคุณหมอก็ ทำการผ่าตัดแล้วก็คนไข้เนี่ยพ้นขีดอันตรายแล้วนะคะแต่ก็ยังต้องพักในห้อง ICU เพื่อที่จะ สังเกตอาการต่อไปซึ่งทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะเดี๋ยววันนี้ก็จะเข้าไปในพื้นที่ไปตรวจสอบหลักฐานมากยิ่งขึ้นหลังจากที่กลุ่มผู้ชุมนุมตรงบริเวณหน้าช่อง 5 เขาก็ย้ายคนกลับไปแล้วนะคะ ไปรวมตัวกันที่สวนลุมและเดี๋ยววันนี้ก็จะเดินไปที่ทำเนียบก็ว่ากันไปแต่ในขณะเดียวกันทางด้านของแกนนำกปท.นะคะ คือก็ออกมาบอกว่ากาดกปท.เนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับผู้ที่ทำร้ายร่างกายนายธนกฤษเลยนะคะโดยที่พยานที่เห็นเหตุการณ์บอกว่านายธนกฤษอยู่ในอาการมึนเมาพยายามจะขับรถผ่านจุดดังกล่าวแต่รถไปชนเข้ากับกรวยก็เลยมีปากเสียงกันกับชายคนหนึ่งซึ่งคาดว่าอาจจะเป็นคนที่มาร่วมชุมนุมนั่นแหละแล้วก็เริ่มมีการท้าทายกันขึ้นจนในที่สุดนายธนกฤษเนี่ยถูกแทงอาการสาหัส กาดกปท.เป็นคนเรียกรถพยาบาลเข้ามาเพื่อที่จะส่งโรงพยาบาลราชวิถีด้วยตัวเอง
อืมอืม
อันนี้เป็นคำอธิบายออกมาจากอีกด้านหนึ่งนะเหตุการณ์เดียวกันแต่ว่า
ครับ
พูดนี่ไม่ตรงกัน
ครับ
นะคะ
นะฮะ